สวัสดีครับวันนี้ก็จะมารีวิวเลโก
โอ้ เป็นเลโก้อะไรบ้างครับเนี่ย เอาไหนเปิดให้เพื่อนๆดูซิ ขอดูใกล้ๆหน่อยเป็นเลโก้ไดโนเสาร์นี่เป็นซิปตรงนี้เป็นซิปเห็นไหม นี่เทออกมาเลย โอ้ โห ดูสิครับเลโก้นี่
ดังอ่ะ
ด้านหลังครับ
เฮ้ย
ไหนมีตัวอะไรบ้างครับเนี่ยเอ้ยมีไดโนเสาร์ด้วย แล้วหัวไดโนเสาร์มันหายไปไหนไหนลองหาหัวไดโนเสาร์ให้เจอสิ เห็นไหมนั่งไงนั่งไงนั่งไง นี่แล้วเราก็จะใส่เข้าไปนะครับ
มันต้องมีลูกอยู่ตรงเนี้ย
ไหน
มีลูกอยู่ตรงเนี้ย
นี่
อ๋อนี่ไง
อ๋อลูก นี่ลูกไดโนเสาร์นะครับ
ไม่ใช่อ่ะ
อ๋อไหนไหนไหนลองใหม่สิได้สิใส่แค่นี้พอเห็นไหม
คืออะไร
นี่แล้วสามารถต่อเป็นบ้านได้มียีราฟ อันนี้ภาษาอังกฤษว่าไงครับ
ข้าวกระดาษ
เนี่ย แล้วนี่แหละครับ
ไม่อ่อน
Lion นี่อะไร G อะไร Giraffe
ที่หรอ
แปลว่ายีราฟแล้วเนี่ยล่ะ เนี่ย
ซีบะ
Zebra แล้วตัวนี้ล่ะครับ
กรีน
อ๋อสีเขียวใช่ไหม ลองเปิดสิ Dinosaur
กล้วยไป
ภาษาอังกฤษว่าอะไรกล้วย บาอะไร
ว่าน่ะ
นั่นน่ะ นี่ก็ทีเล็กอีกตัวหนึ่ง
ไทยท็อปควีน
Green Triceratops นี่ช้าง
โอเคก็กระไดควีน
Crocodile Green แล้วเนี่ยล่ะ
ข้าว
Crown สีขาวและสีดำภาษาอังกฤษว่าไง Black White อันนี้ก็อันนี้อะไร
ยีราฟ
นี่เนี่ย
ควาย
ภาษาอังกฤษว่า buff อะไร
buffalo
Buffalo
ภาษาไทยควาย ควาย แต่ถ้าคนภาษาไทยนี่ต้องควาย
อันนี้ก็ horse มา โอเคสำหรับวันนี้ลาไปก่อนนะครับทุกคน บ๊ายบาย เจอกันใหม่คลิปหน้าฟันเพื่อน
กดติดตามกดไลค์แล้วกดกระดิ่งด้วยนะคะบ๊ายบาย